หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณ บัดนี้ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากัน ปล่อยวางอารมณ์ภายนอกรวมจิตใจเข้ามาภายใน อันการนั่งสมาธิภาวนานี้ อย่าไปกลัว จิตผู้ใดกลัวนั่งสมาธิภาวนาก็คือว่า จิตดวงนั้น เป็นจิตมารจิตกิเลส ให้ละทิ้งเสีย จิตผู้ใดเลื่อมใสศรัทธาว่าการที่เรามีชีวิตมาถึงวันเวลา ฟังธรรมนั่งสมาธิได้เรายังไม่ตายชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศล เพราะว่าชีวิตของคนเหล่านี้เป็นของน้อย กำหนดไม่ได้ ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อใดเวลาใดไม่รู้ทั้งนั้น คนอื่นผู้อื่นเขาตายไปก่อนเราท่านทั้งหลายตายก่อนวันนั่งภาวนาอยู่นี่เยอะแยะมากมาย แต่เราทั้งหลายก็พ้นภัยอันตรายนั้นมาได้ ชื่อว่าบุญกุศลยังรักษาไว้อยู่ ให้พากันตั้งอกตั้งใจนั่งสมาธิภาวนาในทางพุทธศาสนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันหัดนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนี้ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตา แต่มิใช่ว่าให้นอนหลับ หลับตานอกลืมตาในใจภายในนึกน้อมเอาพุทธคุณคำว่าพุทโธในใจ ให้ได้ตลอดเวลา เวลาลมเข้าไปเวลาลมออกมาก็ให้ตามดูลมเข้าออกเพื่อเป็นเครื่อง ยังจิตใจให้สงบตั้งมั่น อันพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์ กำหนดอนาปาลมหายใจอย่างเดียวนี่แหละ เป็นอุบายทำจิตใจของพระองค์ให้สงบระงับได้ จึงได้ตรัสรู้เมื่อภายหลัง การที่เรานึกบริกรรมพุทโธกำกับอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก และเตือนใจของตัวเองให้รู้สึกว่า ความตายนั้นใกล้ที่สุด ชีวิตของเราความตายอายุนั้น <coughs> มันเหลืออยู่แค่ลมหายใจนี่แหละ ลมหายใจเนี่ยเข้าไปออกมา เป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าลมหายใจออกไปแล้วสูดลมเข้าไม่ได้ก็ตาย ชีวิตมันอยู่ที่นี่อายุมันอยู่ที่นี่ ไม่ใช่วันเดือนปีที่เรานับนั้น ทีนี้เมื่อสูดลมหายใจเข้าไปแล้ว เกิดติดขัดลมหายใจออกไม่ได้ คนเราก็ตาย มรณังเมภวิสติเราต้องตายได้ทุกลมหายใจเข้าออก จิตอย่าได้ประมาทเลินเล่อเผลอเลอฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่น ให้รวมกำลังจิตใจเข้ามาตั้งภายในในเวลานี้เดี๋ยวนี้ให้ได้ เรื่องราวอะไรที่มันยุ่งเหยิงอยู่ในใจของเรานั้นให้ปล่อยวางออกไปให้หมดสิ้น สิ่งใดมันล่วงไปแล้วสิ่งนั้นมันก็หมดไปแล้วล่วงไปแล้วจิตอย่าไปเก็บมา ตัดให้มันขาด คำว่าตัดก็คือว่าละมันปรุงแต่งขึ้นมา100 ครั้งก็ละ100 ครั้งนั่นแหละ ไม่ต้องไปหลงกับ สังขารมารกิเลสมารนั่น ส่วนเรื่องราวอะไรซึ่งเป็นอนาคตการข้างหน้า ไม่ดีอย่างไรก็ตามให้มันอยู่ข้างหน้าหรือว่าดีวิเศษขนาดไหนก็มันเป็นเรื่องอนาคต คือข้างหน้าก็ยังไม่มาถึง เดี๋ยวนี้เวลานี้ เราถึงอยู่ นั่งอยู่ในเวลาปัจจุบัน ตัวปัจจุบันกายวาจาจิตที่อยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้แหละ เป็นตัวการสำคัญ อดีตมันก็ของไม่มีแต่ว่าเมื่อจิตนี้ไม่สงบระงับก็ไปยึดไปถือเอาก็เป็นเรื่องเป็นราวไป ส่วนว่าอนาคตการก็คือว่าไม่มีนั่นเอง แต่สังขารมารกิเลสมารมันไปปรุงไปแต่งให้เกิดให้มีขึ้น ว่าจะเป็นอย่างนั้นว่าจะเป็นอย่างนี้ร้ายดีประการใด ก็สิ่งที่ยังไม่มาถึงที่มันถึงอยู่ก็เดี๋ยวนี้เวลานี้พุทโธอยู่ในใจ เสียงฟังธรรมอยู่ในหูในใจเดี๋ยวนี้ขณะนี้ นี่แหละผู้ที่จะภาวนารวมจิตใจของตัวเองได้ก็รวมในหลักนี้ หลักปัจจุบันนี่แหละ ถ้ารวมลงหลักปัจจุบันทุกลมหายใจเข้าและออกอยู่ตลอดเวลา มันก็ได้อยู่อย่างนี้แหละเพราะมันมีอยู่ ในปัจจุบันนี้ พุทโธพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่นี้ มรณังความตายก็เตือนจิตใจอันนี้ไม่ให้ประมาท ให้มีความลำลึกอยู่ในใจในตัวว่านี่ความตายมันใกล้เข้ามามันจะเอาเมื่อใดเวลาไหนได้ทั้งนั้น คนเราไม่มีทางจะไปแก้ไขได้ มีโยอย่างเดียวก็คือว่าภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบ จนกำหนดรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลให้เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางหมดทุกอย่างเห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติ เท่านั้นจึงจะพ้นจากบ่วงของมาร จึงจะพ้นจากกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงกิเลสราคะโทสะโมหะทั้งหมดทั้งมวล มาดับมาแก้ไขในเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ เมื่อจิตใจมาแก้ไขตรงนี้ ให้มันหลุดออกให้พ้นออกไปได้ จิตก็ย่อมเบาเย็นสบายสงบระงับ เห็นแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทั้งกายทั้งจิตทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นทุกข์เปล่าๆไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตใจให้รู้ไว้ให้เข้าใจไว้อย่าได้ไปหลงยึดเอาสิ่งต่างๆเมื่อไปยึดไปถือเอาแล้วมันเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ใจเมื่อกระจายเป็นทุกข์มันก็ทุกข์หมดตัวนั่นแหละกายก็ย่อมเป็นไปในความทุกข์ เพราะจิตมันยึดมั่นถือมั่นในจิตนั่นอยู่ไม่ปล่อยไม่วางถ้าปล่อยวางได้แล้ว อะไรอะไรมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นชั่วระยะหนึ่งมันก็ดับไป ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าวัตถุธาตุทั้งหลาย มีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็เกิดขึ้นมาคันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปสิ้นไปหมดไปเป็นธรรมดาอย่างนั้น อันนี้มันเป็นคำชี้แจงแสดง ไอ้ตัวจริงมันมีอยู่ที่กายวาจาจิตของคนเราทุกคน เวลามันเจ็บปวดทุกขเวทนาที่ว่าเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา มันเจ็บในร่างกายก็จริงแต่มันก็เจ็บในใจ เพราะจิตใจนั้นมันมายึดหน้าถือตามายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราอยู่ ไม่ปล่อยวางทุกข์ทั้งหลายมันก็เกิดมีขึ้นได้ เพราะความยึดถือ ถ้าไม่ยึดถือสิ่งใดสิ่งนั้นก็ไม่มีความทุกข์ ดูง่ายๆอย่างนี้ว่า คนเรานั้นถ้าหากว่า คนอื่นเขาแตกเขาตายเขาก็ตายกันทั้งโลกแต่ว่าจิตใจเราก็เฉยๆอยู่ แต่ถ้าหากว่าญาติพี่น้องของเราตายพ่อแม่เราตายสามีภรรยาตายลูกเต้าหลานเหลนตาย หรือเกิดมีภัยอันตรายใดๆขึ้นมาในร่างกายสังขารของเราก็ดีภายนอกก็ตาม ทีนี้ทำไมมันมีความทุกข์ขึ้นมา ร้องไห้น้ำตาไหลว่าลูกข้าตายเมียข้าตายผัวข้าตาย พ่อแม่ข้าตาย ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าตาย นี่คือความยึดถือ ใครเป็นผู้ยึดถือก็จิตอวิชชาจิตไม่รู้นี่แหละ จิตไม่ภาวนาละกิเลสให้มันหมด สิ้น มันก็กลับมาทุกข์ละ ร้อนอกร้อนใจเมื่อมันร้อนในใจเต็มที่แล้ว เลยร้อนออกมาถึงร่างกาย น้ำตาไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมันไหลออกมาซึมออกมา ร้องไห้ ลำพัน คือว่าจิตมันไม่สงบ จิตไม่รู้แจ้งรู้จริง น้ำตามันก็ไหลออกมา ความทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจ ในเวลานั้นจะไปแสดงธรรมให้ฟังมันก็ฟังไม่ได้ เพราะมัน ความวิโยคพัดพรากจากความทุกข์เหล่านั้นมันมาอับอั้นตันใจหมดแล้ว ในนั้นน้ำตาร้องไห้น้ำตาไหลจึงมีอยู่ทุกๆคน น้ำตานี่เอาแน่ไม่ได้ มีความทุกข์โศกวิโยคพลัดพรากจากกันก็น้ำตาออก ดีอกดีใจก็น้ำตาออกน้ำตาเนี่ยเอาแน่ไม่ได้ อย่าไปยึดไปถือ ภาวนาพุทโธรวมใจดวงเดียวให้ได้ เมื่อจิตใจดวงเดียวสงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในพุทโธผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี้ ไม่ไปยึดภายนอกไม่ไปถือภายนอกแม้ภายในกายของเราก็อย่าไปยึดถือ ตัวเรากายเรานี้ให้เห็นเพียงว่าสมมุติให้เป็นตัวเรากายเราเท่านั้น ความจริงมันไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงมาอาศัยยืมเขาอยู่เท่านั้น หรือว่ามาเช่าบ้านเช่าเรือนเขาอยู่ ร่างกายสังขารเนี่ยมันไม่ใช่ตัวของเราแท้ มันเป็นเปลือกนอก เปลือกนอกหรือว่าเป็นเรือนใจอยู่ร่างกายนี้ ให้รู้ไว้ว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วมันมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ในนี้แหละ แล้วก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดกาล คนเราที่เกิดมาแล้วเมื่อรูปร่างกายนี่เกิดขึ้นมาแล้ว มันย่อมเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เกิดมาแล้วมีตาก็อยากดู มีหูก็อยากฟัง มีจมูกก็ชอบดมกลิ่น มีลิ้นก็ชอบรสอาหารการกิน มีกายก็ชอบ เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบมาสิ่งใดพอใจก็ชอบสิ่งใดไม่พอใจก็เกลียดชัง ไม่อยากพบไม่อยากเห็น เนรมันจึงเป็นทุกข์ใจอยู่ตลอดกาลเพราะใจยึดถือ ถ้าจิตนี้ภาวนาอยู่เพียรเพ่งเห็นแจ้งในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้จะเป็นโลกมนุษย์สรุปมนุษย์โลกก็ตามเทวโลกก็ตามพรหมโลกก็ตาม โลกต่ำลงไปก็ตาม เมื่อมากำหนดได้ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืน ใครจะมาบังคับบัญชาว่าให้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจของข้าพเจ้าชอบมันก็ไม่ได้เป็นไป เขาเป็นมาอย่างไรเขาก็เป็นอยู่อย่างนั้นเขาเป็นอยู่อย่างไรเขาก็เป็นไปในอนาคตการอย่างนั้น จิตผู้รู้ผู้เห็นอยู่ในจิตในใจอย่าได้มายึดหน้าถือตาอย่าได้มายึดตัวถือตนอย่าได้มายึดเรายึดของของเรา คำว่าเราเป็นพระภิกษุในทางพุทธศาสนาก็สมมุติอันหนึ่ง เป็นสามเณรก็สมมุติเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็สมมุติ ให้เป็นเท่านั้น ความจริงมันไม่ได้เป็นอะไร ธาตุดินเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นธาตุดินธาตุน้ำเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นธาตุน้ำธาตุไฟเขาไม่ได้ว่าเป็นธาตุไฟธาตุลมเขาไม่ได้ว่าตัวเขาเป็นธาตุลม มนุษย์สมมุติไปเอง คือมนุษย์เรานี่ลิ้นไม่มีกระดูก อย่าไปเชื่อไปหลง เขาพูดไปเขาว่าไปเขากินไป เมื่อรสอาหารผ่านลิ้น หวานผ่านเข้าไปก็ว่าอร่อยอร่อย ลิ้นมันว่าไหมลิ้นมันก็เพียงแต่ว่ารับรู้ จิตหลงนั่นแหละมันเป็นคนผู้ว่า จิตไม่รู้ไม่แจ้ง ก็หลงลิ้น ลิ้นนั่นถ้าหาว่าตายสัก 3-4 วันแล้วก็เปื่อยเน่า ถ้ายังไม่ตายนี่ก็เก่งมาก พูดแลบลิ้นอยู่ตลอดกาล เลียปากเลียริมฝีปากตัวอยู่ตลอดกาล เผลอไปฟันกัดเข้าลิ้นก็เลือดออก อวดดีได้หรือ ภาวนาดูให้เข้าใจ รสอาหารการกินถ้าว่าขมฝาดอะไรเกินไปก็ไม่พอใจ เรากินน้ำลายอยู่ตลอดเวลา น้ำลายเจ้าของนั่นแหละ กินน้ำอยู่ตลอดเวลากินน้ำลายอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นลิ้นมันไม่มีกระดูกภาวนาดูให้ดี เมื่อดูให้ดีแล้ว ก็ให้เห็นว่าเมื่อมันเกิดเป็นลิ้นขึ้นมามันก็มีความดับไป ไม่ว่าอะไรถ้ามันเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นอะไรก็ตาม แล้วมันก็ไปสู่ความแตกความดับของมัน ชีวิตของคนเหล่านี้ ท่านให้ดูเวลาว่าฝนตกลงมาจากบนฟ้าบนอากาศ เมื่อมากระทบกับน้ำ ที่มีอยู่แล้วข้างล่าง พอเม็ดฝนใหญ่ๆกระทบลงมามันจะเกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาใส วิ่งตามน้ำไป ไม่นานมันก็แตก เราเม็ดใหม่ตกลงมามันก็เป็นฟองขึ้นมากลมๆแล้วก็ดับไป ชีวิตของคนเราที่เกิดมาในชาติหนึ่งหนึ่งก็เหมือนฟองน้ำอย่างนั้นแหละ จะเอาความจีรังยั่งยืนกับรูปนี้ไม่ได้ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่สมัยพวกเรายังไม่มาเกิด มนุษย์ชุดก่อนเขาก็เกิดแล้วก็ดับไปเกิดตายเกิดตายกันมา จนมาถึงพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราก็เกิดตายเกิดตายมาถึงพวกเรา ตัวเราเดี๋ยวนี้ก็ใกล้ตายด้วยกันทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าจิตไม่ภาวนาก็ยังเข้าใจว่าเราคงไม่ตายง่ายๆวันนี้ก็คงจะไปได้อีกเดือนนี้ก็คงจะไปได้อีกปีนี้ก็จะไปได้อีก อีกหลายสิบปีข้างหน้าข้าพเจ้าก็จะยังไม่ตายอีกลองดูเถิด มันจะตายได้ทุกเวลา พระพุทธเจ้าพระองค์เตือนไว้ว่าอันความตายนั้นจะเอาแน่นอนไม่ได้ แต่มันสามารถตายได้ทุกลมหายใจเข้า ตายได้ทุกลมหายใจออก ตรงที่มันตายมันอยู่ที่นี่ ถ้าลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย หายใจออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ความตายมันมีอยู่เท่านี้ จงตามดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาวิชาความรู้ ในจิตในใจของตนให้ทั่วถึง แล้วจิตใจเมื่อพิจารณาให้ทั่วถึงแล้วมันจะปล่อยวางเอง ไอ้สิ่งที่เราว่าเราปล่อยวางเองนี่ไม่แน่ ถ้าเราพิจารณาให้เห็นแจ้งประจักษ์ในใจนั้น มันปล่อยเองละเอง คือมันเห็นแจ้งในใจ ถ้ามันเห็นแจ้งนอกใจมันไม่อยู่ในใจไม่แจ้งในใจมันก็เลิกไม่ได้ละไม่ได้ ใครจะไปแยกมันได้ เพราะมันยังไม่รู้ไม่เข้าใจจึงจำเป็นต้องมีการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรม ไม่เห็นแก่หลับแก่นอนเพียรพยายามฝึกฝนอบรมอยู่ในจิตดวงนี้ จนมันทั่วถึงรอบครอบทุกอย่างทุกประการ เรียกว่า ความรู้แจ้งแสงสว่างในจิตใจของนักปฏิบัติของสาวกพระพุทธเจ้านั้น จนไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังได้ กิเลสมารสังขารมารมันจะ คิดนึกอะไรขึ้นมาท่านก็รู้เท่าทัน เมื่อท่านรู้เท่าทันท่านก็ละได้วางได้ อย่างว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยมันบังเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารจิตมันก็เป็นทุกข์เป็นร้อน ภาวนาไม่ได้แล้วแท้จริงมันภาวนาดีที่สุด ความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้มันว่ามันเป็นเทวทูตทูตของเทวดา มาเตือนมาบอกว่าเราอย่ามาเข้าใจผิดคิดว่าเราจะไม่เจ็บนะ เราจะไม่ตายง่ายๆมันไม่ได้ มันแสดงให้เห็นแล้วมันเจ็บได้มันก็ตายได้ มันเจ็บได้มันก็แก่ได้ จะหลบหลีกไปไหน เกิดมาแล้วรูปร่างกายมีที่ไหนชราพยาธิมรณะก็ย่อมตามมาทีเดียว เว้นเสียแต่จิตใจมีความรู้มีความฉลาดมีความสามารถอาถรรพ์ ในการปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลส เมื่อละกิเลสความโกรธความโลภความหลงได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดับไป กิเลสมันดับไปจิตมันไม่ได้ดับจิตมันก็มีอยู่ แต่ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย อารมณ์ที่ดีใจ ก็มองเห็นได้ว่ามันแค่ดีใจ สุขกายสบายใจมันก็ชั่วระยะหนึ่งพริบตาเดียวเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนมาเป็นทุกข์อีก จิตอยู่ที่ไหนในเวลานี้ดวงจิตผู้รู้อยู่ที่นี้ คำว่าที่นี้ก็คือว่าปัจจตังจำเพาะจิตนี่แหละ เมื่อมารวมมาสงบระงับตั้งมั่นอยู่ในหัวใจ นั่งก็จิตใจแน่วแน่มั่นคง ทุกขเวทนาใดๆบังเกิดมีขึ้นก็อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อน เพราะว่าความทุกข์ในรูปร่างกายนี้ ใครจะเป็นเด็กก็ตามเด็กมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน ใครจะเป็นหนุ่มแข็งแรงก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน แม้ยังเด็กยังหนุ่มก็ตายได้ แก่เฒ่าชราก็ตายได้ ไม่มีที่ไหนจะไม่แก่ไม่ชราไม่เจ็บไข้และไม่ตายไม่พลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่มี เหมือนกันหมด แต่ว่าเมื่อจิตยังไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็เข้าไปยึดไปถือว่าตัวข้าของข้าตัวกูของกูข้าเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นอะไรก็เป็นไปเถิด มันก็เกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายอยู่อย่างเก่านี่แหละ จงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตน จิตใจดวงผู้รู้อยู่ในใจให้มีกำลัง ให้มีความสามารถอาจหาญขึ้นมาในจิตใจ ว่าเราจะต้องละกิเลสราคะโทสะโมหะในใจนี้แหละให้หมดสิ้นไป รวมกำลังเข้ามาภายในอย่าให้เสียกำลังใจ ให้จิตมีกำลัง คำว่ามีกำลัง ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในหัวใจของเราให้มันเต็มเปี่ยมอยู่ วิริยะความภาคความเพียรความพยายามในใจก็ให้มีอยู่เต็มที่ ศรัทธาวิริยะสติความระลึกได้ ระลึกกำหนดพิจารณาอยู่ สมาธิจิตมันก็ตั้งมั่น เกิดปัญญาเกิดวิชาความรู้ขึ้นมาในจิตใจนั้น
อันนี้เป็นอุบายภาวนาในทางพุทธศาสนาเมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วแม้จะได้น้อยมากประการใดก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ เอามาชำระกิเลสความโกรธของเราไม่ให้มีกิเลสความโลภในใจไม่ให้มีกิเลสความหลงความลืมในใจไม่ให้มี เมื่อเรารู้จักเอามาสั่งสอนใจของตนอย่างนี้จิตใจทุกคนก็จะมีความสุขมีความเย็นมีความสบาย เรามีความมุ่งมา่ปรารถนาอันใดไว้ในจิตในใจก็จะสำเร็จลุล่วงไปตามความมุ่งมา่ปรารถนานั้นนั้น ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้พากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง